การแสดงผลและการรับข้อมูล คำสั่งสำหรับการแสดงผลและการรับข้อมูล คำสั่ง ch รับหน้าที่ทีละตัวอักษร printf การแสดงผลทีละตัวอักษร gets การรับข้อมูลชนิดข้อความ puts การรับแสดงผลเป็นข้อความ การรับแสดงผลทุกชนิด printf การแสดงผลข้อมูลทุกชนิด ch การแสดงผลตัวละคร ตัวอักษร แล้วก็สุดท้ายก็การรับทีตัวอักษร การแสดงผลและการรับข้อมูลทีละตัวอักษร ตัวอย่างการใช้งาน เป็นฟังก์ชันที่ใช้รับข้อมูลเป็นตัวอักขระหนึ่งจำนวน จากแป้นพิมพ์ และอักขระนั้นจะปรากฏบนหน้าจอ ด้วยต้องการเคาะ Enter เพื่อแสดงว่าป้อนข้อมูลแล้ว การรับข้อมูลทีละตัวอักษร ตัวอย่างการใช้งาน ใช้รับตัวอักขระหนึ่งตัวจากแป้นพิมพ์ แต่ขนาดไม่แต่ขนาดรับไม่แสดงผลทางหน้าจอ และไม่ต้องเคาะแป้นพิมพ์ Enter รับตัวอักษรขนาดจากแป้นพิมพ์หนึ่งตัว โดยแสดงออกทางหน้าจอด้วย และไม่ต้องเคาะแป้น Enter การรับข้อความและการแสดงผลข้อความ ตัวอย่างการใช้งาน ใช้รับข้อความจากแป้นพิมพ์มาเก็บเอาไว้ในชื่อตัวแปรที่กำหนด โดยเคาะแป้น Enter แสดงการจบการป้อนข้อมูล ใช้แสดงข้อความไม่ใช่อักขระ ออกไปทางหน้าจอ รับข้อมูลได้ทุกชนิดทางคีย์บอร์ด จำนวนเต็ม จำนวนจริง ตัวอักษร อักขระ รหัสแต่ละตัวจะแทนข้อมูลดังค่า จุดๆ หลายค่าในครั้งเดียวกัน รายการของชื่อตัวแปรที่จะมารับค่าข้อมูลที่จะป้อนแป้นพิมพ์ประเภทเดียวกัน จำนวนเท่ากัน หน้าชื่อตัวแปรแต่ละตัวจะต้องนำด้วยเครื่องหมายแอนด์ ยกเว้นประเภทตัวข้อความ ตารางแสดงรหัสรูปแบบการรับข้อมูล รหัสสำหรับรูปแบบข้อความข้อมูลที่รับเข้า เปอร์เซ็นต์ ซี สำหรับข้อมูลประเภทตัวอักขระ เปอร์เซ็นต์ ดี สำหรับข้อมูลจำนวนเต็ม รูปเลขฐานสิบ เปอร์เซ็นต์ อี สำหรับข้อมูลประเภททศนิยม ที่เขียนในรูปยกกำลัง เปอร์เซ็นต์ เอฟ เปอร์เซ็นต์ ไอ แอล เปอร์เซ็นต์ แอล เอฟ สำหรับจำนวนประเภทฟอนต์และก็ดับเบิล เปอร์เซ็นต์ จี สำหรับข้อมูล float เปอร์เซ็นต์ เอช สำหรับข้อมูลประเภท short integer เปอร์เซ็นต์ แอล เปอร์เซ็นต์ ไอ สำหรับข้อมูล integer ทั้งเลขฐาน แปด ฐาน สิบ และฐาน สิบหก เปอร์เซ็นต์ โอ สำหรับข้อมูลประเภท integer ฐานเลข แปด เท่านั้น เปอร์เซ็นต์ ยู สำหรับข้อมูล unsigned integer integer สำหรับฐาน สิบ เท่านั้น เปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ สำหรับข้อมูลประเภท integer ฐาน สิบหก เท่านั้น เปอร์เซ็นต์ เอส สำหรับข้อมูลประเภทข้อความ เปอร์เซ็นต์ เอ็น สำหรับจำนวนข้อมูล ค่าของข้อมูล แล้วก็เปอร์เซ็นต์ เครื่องหมายปิดเปิด แล้วก็สำหรับข้อมูลใน Fetch Link printf การแสดงผลทางออกทางหน้าจอ รวมทั้งข้อความรหัสที่กำหนดตัวแปรควบคุม รหัสกำหนดแปรรูป format code เป็นรหัสที่กำหนดตัวแปรของตัวแปร ค่าที่หรือนิพจน์ที่แสดงผล รหัสควบคุม เป็นตัวกำหนดว่าเมื่อแสดงผลแล้วลักษณะของการแสดงผลอีกครั้งต่อไปจะเปลี่ยนไปอย่างไร หรือใช้แสดงผลอักขระหรือสัญลักษณ์พิเศษบางตัว รายการของตัวแปรค่าที่คงที่หรือนิพจน์ที่แสดงออกทางหน้าจอ รหัสกำหนดรูปแบบ เปอร์เซ็นต์ ซี กำหนดตำแหน่งที่จะแสดงออกหนึ่งอักขระหนึ่งตัว เปอร์เซ็นต์ ดี กำหนดตำแหน่งที่แสดงตัวเลขจำนวนเต็ม เปอร์เซ็นต์ อี แสดงตัวเลขที่เป็นจุดทศนิยม เปอร์เซ็นต์ เอฟ ใช้กับข้อมูลที่เป็น float และ double double เปอร์เซ็นต์ จี ใช้ข้อมูล float เปอร์เซ็นต์ เอช ใช้กับ long integer เปอร์เซ็นต์ โอ ใช้กับ integer ตัวแปรฐาน แปด เปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ ใช้กับ integer ในรูปแบบฐาน สิบหก เปอร์เซ็นต์ เอส ใช้แสดงข้อความ เปอร์เซ็นต์ พี ใช้แสดง address ของตัวแปร pointer รหัสควบคุม backslash a ส่งเสียงพิบ backslash b ลบตัวอักษรที่อยู่ด้านซ้ายหนึ่งตำแหน่ง backslash t เลื่อนตำแหน่งในการพิมพ์ครั้งต่อไปหนึ่งแท็บ เปอร์เซ็นต์ n ขึ้นบรรทัดใหม่ backslash v เลื่อนตำแหน่งไปหนึ่งแท็บแนวดิ่ง backslash r เลื่อนไปทางต้นบรรทัด backslash ฟันหนู แสดงเครื่องหมายฟันหนู backslash ขีด เครื่องหมายขีด backslash question mark แสดงเครื่องหมาย question mark backslash แสดงเครื่องหมาย backslash M ตัวแปร M ความหมายคือจำนวนพื้นที่ตัวอักษรที่จองไว้ N ความหมายคือจำนวนตัวอักษรที่ต้องแสดงผล ข้อความ ตำแหน่งทศนิยมที่ต้องการแสดงผล จำนวนจริง dash แสดงผลทางหน้าจอทางชิดซ้าย dot n dot n l log จำนวนตัวอักษรที่แสดงผลข้อความ เมื่อใส่เป็น อ่าเปอร์เซ็นต์ ห้า ดี ก็จะเปลี่ยน ก็ขยับไป ทางขวาสุด แต่ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ ห้า ดี บวกก็จะเป็น ด้านบวก แต่ถ้าใส่ลบก็จะด้านซ้าย ส่วนนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ F จะแสดงผลก็คือ อ่า แสดงผลเต็มจำนวน แปด จำนวนก็เป็นเปอร์เซ็นต์ F แต่ถ้าเป็น ห้าจุดสอง F ก็จะเป็น ไอ ไอค่า ค่าตัวนี้ ทศนิยมสองตำแหน่งตรงนี้ ส่วนติดลบเราก็จะย้ายไปด้านซ้ายหมด Thank you.